บทที่ แปดสิบสี่ พบเห็นโดยบังเอิญ จูเชียง พานไม่คลุมหน้าเร่งรถเดินทางด้วยโฉมหน้าแท้จริงนอกจากคนในปราสาทดำจำนวนน้อยแล้ว ไม่มีผู้ใดทราบประวัติความเป็นมาแท้จริงของตน และไม่มีผู้ใดล่วงรู้ว่านักศึกษาผู้หล่อเหล่านี้คือดาวเพชฌฆาตจอมอำมหิตกระบี่หักผ่านการรอนแรมสองวันสองคืนคำนวณว่าเทียบเท่ายอดฝีมือทั่วไปต้องใช้เวลาสี่วันแต่ตามรายทางไม่พบเห็นร่องรอยเบาะแสของฮูหยินปราสาทดำเตียฮวงหุยหรือขี้เองเลย จูเชียงอดท้อแท้ใจไม่ได้หากไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามไม่ใช้เส้นทางนี้ก็อาจจะไล่ติดตามจนเลยมาแล้วยามเที่ยงของวันที่สามจูเชียงมาถึงเมืองเมี่ยงเอียง ตนตกลงใจว่าจะหยุดยั้งรอสักหนึ่งวันจึงเข้าพักในโรงเตี๊ยมที่อยู่ข้างประตูเมืองด้านทิศใต้โดยต้องการห้องพักริมถนนเยี่ยงนี้ผู้ที่ออกนอกเมืองไปล้วนอยู่ในเป้าสายตาของตนนี่เป็นวิธีเฝ้าใต้ต้นไม้รอกระต่ายแต่นอกจากวิธีนี้ไม่มีหนทางอื่นอีกทันใดนั้นเกี้ยวสีเขียวคันหนึ่งเริ่มเคลื่อนจากประตูโรงเตี๊ยมออกเดินทางจูเชียงฉุกใจได้คิดก้าวปราดปราดออกนอกห้องลงจากเหล่าเรียกหาผู้รับใช้มาถามว่าผู้โดยสารเกี้ยวคันเมื่อครู่เป็นใคร นั่นเป็นสองแม่ลูก ผู้บุตรงามสักคราหน้าลุ่มหลงดุจเทพธิดาจุติมาผู้เป็นมารดาจูเชียงเมี่ยวรอรับฟังจบคำล้วงเงินก้อนหนึ่งยัดเยียดเข้าไปในมือผู้รับใช้กล่าวว่านี่เป็นค่าห้องพักอาหารตนพกกระบี่ติดตัวตลอดเวลาจึงสาวเท้าตามไปทันทีกระทั่งเสื้อผ้าสำหรับผลัดเปลี่ยนหลายชุดก็ไม่ต้องการแล้วผู้รับใช้กลับสะดุ้งสุดตัว ติดตามมาร้องว่า กงจื้อมิต้องมากมายปานนี้จูเชียงกล่าวโดยศีรษะไม่เบือนกลับ ที่เหลือสมนาคุณเจ้าไล่ติดตามไปชั่วครู่และเห็นเกี้ยวคันนั้นเคลื่อนไปเบื้องหน้าอย่างแช่มช้าบนเส้นทางหลวงไม่สะดวกต่อการลงมือจูเชียงจึงสะกดตามหลังแต่ไกล ไปได้ระยะทางลี้เศษผู้คนสัญจรเริ่มร่อยรอจูเชียงพลันพบว่าเบื้องหน้าของตนมีชายชราชุดหนึ่งสะกดตามอยู่หลังเกี้ยวเช่นกัน จึงจงใจ เร่งฝีเท้าย่นใกล้เข้าไปชายชรานั้นเหลียวมองอย่างลืมตัวการมองครานี้ทำให้จูเชียงใจสะท้านหวั่นไหว ยิ่งมั่นใจว่าคนในเกี้ยวต้องเป็นเตียห่วงหุยแม่ลูกชายชราชุดดำนี้หาใช่ใครอื่น เป็นหัวหน้านักสู้ฝ่ายในแห่งปราสาทดำฮีไข่กะซึ่งเคยปรากฏกายบนเวทีหลังศาลเจ้ามาคราหนึ่ง มันย่อมรับหน้าที่พิทักษ์คุ้มครองเตียห่วงหุยตลอดรายทางเพราะเกรงฮีไข่กะเกิดความระแวงสงสัยจูเจียงจึงยืดระยะห่างจากกันพร้อมกับขบคิดหากจะลงมือต้องกำจัดฮีไข่กะเสียก่อนมีนานให้หลัง เส้นทางเดินทอดใกล้กับท้องทุ่งร้างเวลาลงมือมาถึงแล้ว จูเชียงจึงคลุมผ้าคลุมหน้าทะลันวูบเข้าไปในดงไม้ข้างทางหมกเป็นวงกว้างปรากฏกายไปจากด้านข้างสกัดขวางหน้าฮีไข่กะตวาดขึ้นหยุดฮีไข่กะชะงักเท้าลงสายตาพอกวาดสำรวจมายังจูเชียงสีหน้าพลันแปลเปลี่ยนอย่างรุนแรงร้องว่าท่านคือจอมอำมหิตกระบี่หักเลยจูเชียงกล่าวเสียงเย็นชามิผิดมีคำแนะนำใดจะสั่งสอนหรือต้องการชีวิตของท่าน ฮีไข่กะสถานทั้งร่างถอยกายไปสามก้าวดึงกระบี่ยาวที่วางเอวออกมาจูเชียงชักกระบี่หักออกจากฝักดังขวับ ในเวลาเดียวกันฮีไข่กะสะบัดกระบี่เป็นรูปดอกเมยแยกย้ายครอบคลุมจุดชีวิตบริเวณทรวงอกท้องน้อยของจูเชียงห้าแห่งท่าเพลงทั้งรวดเร็วว่องไวทั้งดุร้ายเกรี้ยวกราดนับเป็นบริวารปราสาทดำที่ฝีมือเข้มแข็งที่สุดแต่น่าเสียดายที่คู่ต่อสู้ของมันคือจูเชียงได้ยินจูเชียงแค่นเสียงอย่างเย็นชากระบี่หักกรีดวูบเป็นครึ่งวงกว้าง ประกายกระบี่รูปดอกไม้สลายวับนี้แค่กะถูกพลังกระบี่จูเชียงกระแทกกระทันจนเซถลาไปด้านหลังมันพลันตวาดก้องร้องขึ้นสะบัดซัดกระบี่หลุดจากมือพุ่งใส่จูเชียงดุจประกายสายฟ้าเยี่ยงนี้เป็นที่เหนือคาดหมายของผู้คนนักจูเชียงตวัดกระบี่หักปาดไปกระบี่ยาวที่ซัดพุ่งมาถูกปัดปลิวกระเด็นไปไกลเกือบสองวาฮีแค่กะพอซัดกระบี่หลุดจากมือก็หันร่างถมเข้าไปในดงไม้ข้างทางทันทีจูเชียงตวาดว่าหนีไปที่ใดดีดร่างไล่ตามติดไปแต่ดงไม้นี้พลันไม้หนาทึบเพียงชั่วพริบตาฮีไข่กะก็หลบหนีจนหายลับสาบสูญตามกฎระเบียบของปราสาทดำหลบหนีศัตรูด้วยกิจขลาดเขลาต้องตายหรือยอดฝีมือที่ตำแหน่งสูงไม่อยู่ในกฎข้อบังคับหรือทันใด จูเชียงพลันหวนนึกถึงจุดประสงค์ที่ติดตามมาหากปล่อยให้เป้า ที่มุ่งหมายหนีรอดไปได้ก็จะพอได้คิดจึงวิ่งตะบึงออกจากดงไม้เพ่งสายตามองเห็นเกี้ยวขนันไปไกลหลายสิบวาแล้ว จูเชียงตอนนี้มีพวักพวนกิ่งเกรงแล้วทุ่มเทวิชาท่ารางไหลติดตามล้ำหน้าไปขวางทางไว้ ตวาดว่าอย่าได้เคลื่อนไหว คนแบกเกี้ยวทั้งสี่วางเกี้ยวลงจ้องมองจูเชียงอย่างตระหนกตกใจตะเลิดหนีโดยไม่คิดชีวิตจูเชียงไม่สนใจคนแบกเกี้ยวยืนตระงานอยู่หน้าเกี้ยวกล่าวเสียงเย็นจะเยียบออกมาภายในเกี้ยวแววเสียงสตรีกลางคนดังว่าผู้ใดจอมอำมหิตกระบี่หักม่านเกี่ยวถูกเลิกขึ้นเงาร่างอวนชูสายหนึ่งทะลันวูบออกมาจูเชียงพอมองไปถึงกับพลุ่งพล่านใจยิ่งยามกระทันหันมิอาจกล่าววาจาใดได้ เงาร่างอ่อนแอนแน่งน้อยอีกสายหนึ่งก็ออกจากเกี่ยวมาด้วย จูเชียงถอยกายไปก้าวใหญ่ร่างสลริกด้วยความตื่นเต้นสุดระงับครู่ใหญ่จึงเค้นเสียงจากปากได้ตัวเนี้ยกงจู้เป็นพวกท่านคนในเกี้ยวหาใช่หูยินปราสาทดำเตียหูหวยและขี้เองหากเป็นพังตัวนี้และกงจู้ราชธิดาแห่งประเทศใต้ลีกกพังตัวเนี้ยกลับตรงวน เป็นเรื่องคาดคิดอยู่ก่อนแต่กงจู้ติดตามมาด้วยเหตุเช่นนี้เป็นเหตุการณ์ที่จูเชียงคิดไม่ถึงเด็ดขาดกงจู้ตวนซุยเจอจับจ้องจูเชียงอย่างแตกตื่นสงสัยกล่าวเสียงสถานท่านคือจูเซี่ยวซือหรือถูกแล้วพังตัวนี้หน้าคับแค้นรันทดกล่าวถามจูเชียงอย่างหดหู่เด็กเอ๋ยทราบหรือไม่ว่าเราเป็นใครท่านคืออาหญิงของข้าพเจ้าเจ้าทราบเราหรือเป็นซือเฮียห้องภูมิใจบอกกับผู้หลานมันยังเป็นจ้องก้วงในปราสาทดำ ซือเฮียถูกทำร้ายเสียชีวิตแล้วพังตัวเนี้ยหน้าแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงกล่าวเสียงสั่นสะท้านห้องภูมิใจตายแล้วหรือถูกแล้วก่อนสิ้นใจซือเฮียห่อภูมิใจบอกว่าถูกยอมมุทิตาแห่งบุริมใสเมืองหม้อสังหารโอ้ฟ้าเอ๋ยในเสียงครวญคร่ำยาน้ำตาพล่างโผล่ลงมาดังหาผลคงจู้ไม่เข้าใจสาเหตุเลขไหนเพียงจับจ้องมองพวกจูเชียงทั้งสองอย่างแตกตื่นตะลึงลานที่ไกลตาผู้ผ่านทางชะงักเท้าบ้างก็อ้อมทางผ่านไป จูเชียงสังเกตเห็นจึงกล่าวเบาๆท่านอาอยู่กลางทางเช่นนี้ไม่เหมาะสมพวกเราเข้าดงไม้แล้วจึงสนทนากันพังตัวเนี้ยผงกศีรษะหยิบห่อสัมภาระในเกี้ยวจูงมือกงจู้สาวเข้าไปในดงไม้ จูเชียงตามติดอยู่ด้านหลังหาที่สะอาดสะอ้านได้พากันสุดนั่งลงคิ้วเรียวงามกงจู้ขมวดมุ่นกล่าวว่าเสี่ยวซือเป็นคนกันเองปลดผ้าคลุมหน้าเถอะจูเชียงรับคำปลดผ้าคลุมหน้าออกมาโอ้ กงจู้และพังตัวนี้ล้วนอุทานอย่างตื่นตระหนกจูเชียงฉุกคิดสาเหตุที่ฝ่ายตรงข้ามแตกตื่นประหลาดใจได้จึงยิ้มน้อยๆกล่าวว่าข้าพเจ้าได้พบจอมแพทย์โดยบังเอิญจึงรับการรักษา จนฟื้นฟูโฉมหน้าดังเดิมกงจู้กล่าวอย่างไม่ใคร่เชื่อถือโฉมหน้าที่ถูกทำลายรักษาฟื้นคืนได้หรือสามารถทำได้แต่ต้องขึ้นอยู่กับวาสนา ทั้งนี้เพราะโลกนี้มีจอมแพทย์ดังกล่าวเพียงท่านเดียวจอมแพทย์นั้นมีชื่อฉายาว่ากระไรจอมแพทย์มือปีศาจเสี่ยวซือท่านเป็นบุรุษสุดสำอางจริงๆกงจู้ถือกำเนิดจากแดนลกรางด้วยอุปนิสัยจนเคยชินนึกจะกล่าวกระไรก็กล่าวออกมากลับสร้างความกระอักกระอ่วนแก่จูเชียงจนหน้าแดงฉานพังตัวนี้กล่าวอย่างปวดร้าวใจเด็กเอ๋ยใส่มึงหม้อชะไหนลงมือฆ่าเสือเหียเจ้าทั้งสองมีความแค้นใดหรือ มันก็เคยประทุษร้ายข้าพเจ้ามาหลายครั้งเพราะเหตุใดนี่มีแต่ถามไถ่มันเองพังตัวนี้รำพังอย่างหดหู่คิดไม่ถึงว่าการแยกจากกับตัวเสือเหียเจ้าในเมืองนั้นจะเป็นการพรากจากตลอดกาล จูเชียงก็สลดหดหู่ใจยิ่งคบเคี้ยวเคี้ยวฟันกล่าวว่าใส่มึงหมอต้องชดใช้คุณค่าอย่างสะสมเจ้าสืบทราบศัตรูคู่แค้นได้แล้วหรือไม่ใช่แล้วกำลังจะขอเรียนถามท่านอาว่าครั้งกระโนนบิดามีความแค้นใดกับประมุขปราสาทดำสาเหตุสำคัญย่อมเป็นเพราะประมุขปราสาทดำริษยาในชื่อเสียงเกียรติภูมิบิดาเจ้าคิดใคร่โค่นล้มอยู่ทุกลมหายใจจูเชียงซักถามว่าแต่บิดาไม่ใช่คอยหลีกเลี่ยงฝ่ายตรงข้ามหรือมีผิดภายหลังจึงเพาะความแค้นขึ้นเพราะความแค้นขึ้นอย่างไรฝ่ายตรงข้ามส่งประกาศสิทธิ์มรณะมาขณะที่เสนอส่งให้บิดาเจ้าทำลายยอดฝีมือฝ่ายตรงข้ามสิบสองคนขับไล่ประมุขปราสาทดำไปภายหลังฝ่ายตรงข้ามได้ชักนำผู้วิเศษสามตามา จูเชียงสถานทั้งร่างทวนคำว่าผู้วิเศษสามตาหรือเงือเจ้าเคยได้ยินฉายานี้มาหรือท่านอาโปรดเล่าต่อไป บิดาเจ้าไม่ใช่คู่มือผู้วิเศษสามตาในการต่อสู้อันดุเดือดครั้งหนึ่งแทบมิอาจหนีเอาตัวรอดได้ดังนั้นรู้สึกเสียทีที่ถูกสหายร่วมแนวขนานนามเป็นเทพเจ้ากระบี่จึงปลีกตัวจากวงนักเลงเร้นกายอยู่อย่างสันโดษจูเชียงกล่าวอย่างอาฆาตแค้นแต่ฝ่ายตรงข้ามยังไม่ปล่อยปละละเว้นเลยเด็กเอ๋ยความแค้นนี้ไม่อาจไม่ชำระล้างท่านอาทราบชื่อฉายาและประวัติความเป็นมาของประมุขปราสาทดำหรือไม่มิทราบจอมมานี้เป็นผู้กลอกกลิ้งชั่วช้าแห่งยุคเสือเฮียเจ้าเป็นจงก้วงมานานปีถึงกับไม่เคยเห็นชมหน้าจริงหรือล่วงรู้ประวัติความเป็นมามันไม่เชื่อถือผู้ใดทั้งสิ้นกับคนภายในก็ยังปกปิดเป็นความลับท่านอามันเป็นศิษย์ผู้วิเศษสามตาพังตัวเนี้ยกล่าวอย่างแตกตื่นว่าจะทราบได้อย่างไรผู้หลานปลิดชีวิตผู้วิเศษสามตาแล้วเป็นความจริงหรือที่ใดกันในหุบเขากิเลนด้านหลังของเกาเก่งสัวโอ้เด็กน้อยไม่ยากจะเชื่อถือจริงๆโดยวิชาฝีมือของเจ้าเพียงพอต่อการปลอบประโลมบิดามารดาเจ้าในปรภพแล้ว ผู้หลานเคยสาบานว่าจะใช้เลือดล้างปราสาทดำกงจู้ร้องโพร่งว่าเลือดล้างฉะไหนต้องเป็นเยี่ยงนี้ชาวบุริมนอกจากล้างแค้นโดยการดื่มโลหิตศัตรูไม่มีวิธีอื่นอีกหรือ จบบทที่แปดสิบสี่